ต่อไปเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวจะลองเอาคลิปวิดีโอตัวนี้ ใส่ เอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวมาดูปลากัน อ้าวปลาว่ายน้ำด้วย เฮ้ย มันกินอะไรอ่ะ ฮะ ปลาตายแล้ว โอ้ไม่น่าเลย เฮ้ย มันฟื้นว่ะ ครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการเอา Sound Effect ที่เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในคลิป แล้วเราก็ลบภาพออกให้เหลือไว้แต่เสียงนะครับ ผมจะตัดต่อด้วยมือถือด้วยโปรแกรม KineMaster นะครับ KineMaster โอเค อันนี้ก็เลือกปกตินะ ก็เลือกนี้แล้วกัน เพราะว่าผมจะตัดเครดิตออกนิดนิดนึงนะครับ ไม่ว่าอะไรนะ KineMaster นะครับ โอเค อ้าววิดีโอที่เราต้องการจะใส่นะครับ จะตัดต่อคลิปว่าจะถ่ายยาวขนาดไหนก็ตาม หรือจะมีกี่คลิป เรามาต่อต่อกันเนี่ย เราก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าเวลาที่มันเซฟกับ อัปโหลดมันก็ช้านะครับ ก็อย่าให้เกิน 10 นาที 10 นิดๆนั่นนะครับ โอเค ต่อไปเป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือคลิปที่ผมถ่ายมานะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับ แรกปล่อยให้มันไหลไปก่อน แล้วดูว่า ในจังหวะไหนเนี่ยที่เราจะใส่อารมณ์ไหนนะครับ ดูนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวจะตัวอย่าง เขาบอกว่าเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ ใส่เอฟเฟกต์ที่มันเป็น เลยนะ เป็นเปิดคลิปของเราเลยก็ได้นะครับ เป็นไฟล์วิดีโอนะ ให้กดไปที่ Layer นะครับ แล้วไปที่ Media นะ แล้วก็เลือกไฟล์วิดีโอเข้ามา อันนี้ผมเซฟไฟล์ไว้เป็นโฟลเดอร์นะครับ จะได้ง่าย อันนี้ intro SINGHA THE KOP มีอยู่ 2 3 intro แต่ผมชอบใช้ตัวนี้นะครับ อ้าว เอาเข้ามาแล้ว เราก็ ยืดให้เต็มจอนะครับ ข้างบนจะสังเกตว่ามีเครดิตของ KineMaster อยู่ แล้วก็เอาจอแค่นี้ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไป cut อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ได้แล้ว ลองดู เดี๋ยวจะตัวอย่าง เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวจะลองเอาคลิปวิดีโอตัวนี้ ใส่ เอฟเฟกต์ นะจะเห็นว่า นะครับ จะเห็นว่า มันจะทับรูป ไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่เอาออกนะ โอเค อันนี้เป็นการเอาไฟล์วิดีโอมาทับกับไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วตัดต่อให้มันเหลือ อันนี้ผมเอาไว้ภาพและเสียงนะ โอเค อ้าวต่อไป ปล่อยไหลไป
เอฟเฟก
นะครับ อ้าว เอฟเฟก นะครับ นี่ผมบอกว่าจะลองฝึกใส่เอฟเฟกทีนี้เราก็ตั้งตาโอ้โหทำยังไงวะเนี่ยว้าวแล้วกันใส่ว้าวนะ เหมือนเดิมนะครับ คลิกไปที่ layer แล้วก็ไปที่ไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วใส่จะหาอะไรดี ผมเซฟไฟล์ไว้เป็นไฟล์ ใส่คลิปนะครับ เมื่อกี้จะใส่ว้าวนะครับคำว่าว้าวโอเค ใส่คำว้าว ทีนี้เป็นไฟล์วิดีโอเนี่ยมันจะมีภาพติดมาด้วยนะครับติดมาด้วยเราไม่ต้องห่วงนะครับ ให้เลื่อนมาที่ ตัวคำว่า alpha opacity นะครับ แตะเสร็จแล้วดึงเก็บให้หมดเลย นี่จะเป็นการ เอาภาพออกแล้วให้เหลือแต่เสียงอ้าวลองดูนะครับ มีเข็มกินคำว่าว้าวนะ เอฟเฟก นะครับ เรามาดูปลากัน เห็นไหมครับ มันจะไฟล์วิดีโอจะหายไป ภาพมันหายไปเหลือแต่เสียงนะครับ อ้าวปลาว่ายน้ำด้วย เฮ้ย อ้าวปลาว่ายน้ำด้วย เราจะตลกแล้วมันจะนั่นทำไม เราก็จะสมมติว่า ใส่ ปลาว่ายน้ำด้วย มันแปลกตรงไหน มันไม่น่าแปลก เพราะนั้นน่าแปลกก็ตบใส่ตบมุกเลย ตะลุงตึงโป๊ะเลย นี่ตบมุกตุงแชร์ โอเค อ้าว ลดเสียงไอ้ลดภาพนะครับ จะเพิ่มเสียงก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มิกเซอร์ดึงเสียงขึ้นไปให้สุด โอเค อ้าว ปลาว่ายน้ำด้วย เฮ้ย มันกินอะไรอ่ะน่าเห็นไหม ก็ ฮะ ปลาตายแล้ว ปลาตายแล้วทำไง ปลาตายแล้วก็ มีอาการงง ใส่คลิปตรงนี้มีอาการงงใช่ไหม งงตรงนี้ปะแววแววแววเหมือนเดิมนะครับ ก็ดึง เก็บภาพให้ได้เสียง นะครับ โอเค ถ้าสมมุติว่าเราจะเอา อะไรเอาไฟล์อีกอย่างหนึ่งนะครับ โอ้ ให้มันมีเอฟเฟกต์เหลืออยู่นิดๆหนึ่งนะครับ มันมีตัวนี้อยู่นะครับ โอ้ เดี๋ยวผมจะใส่ media เหมือนเดิม เอฟเฟกต์ลุ้นนะครับ เอฟเฟกต์ลุ้นลุ้นลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยอยู่ไหนวะ ลุ้นนะครับ ลุ้นไหนเอ่ย ลุ้นไหนเอ่ย ลุ้นอยู่ไหนเอ่ย อ้าวหายไปแล้ว เอ๊ะต้องใส่ลบไปมั้งเนี่ย โอ้นี่อยู่นี่ ลุ้นอยู่นี่ โอเค ลุ้น ถ้าเรา ไม่ให้เอาออกทั้งหมดเนี่ย เราก็สามารถ ทำให้ไฟล์ตัวเนี้ยมันดูแบบ เอา โน้ตซื้อไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ให้มีนั่นก็ได้นะครับ ดูนะครับ อ้าว ให้เหลือแค่นี้นะ ถ้ากดเอาลงหมดเนี่ย มันจะหายหมด ถ้างี้มันก็จะเห็น background backdrop อยู่ background อยู่นะครับ เอาลองดู ได้เลย นะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ การเอาไฟล์วิดีโอทับใส่ไฟล์วิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเก็บไว้เฉพาะเสียงนะครับเฉพาะเสียงนะ โอเค แค่นี้พอ